อันนี้ก็ตามมาด้วย เด็กก็สิบว่าคนน้อยน้องแก้ว เบิร์ดสองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเบอร์สี่ครับนี่ก็ละหันน้อยหันใหญ่อะไรกิ่งเห็ดกับดังกันมากโป่งตลอด แล้วก็ตามมาด้วยสนันไพและพันเนียด หนาทุ่งน้องกระเจ็ดน้องแจ้งน้อง นี่ก็ดอนน้ำค้างไหลแขไหลมันหนาวครับ ดังกันมากโป่งตลอดน้องเบน เราก็ตามมาด้วยสนันไพและพันเนียดเบอร์ห้า ไหลพันเนียดนาทุ่งน้องกระเจ็ด นี่ก็พยายอึงดอนน้ำค้างครับเบอร์เจ็ด ป่าแดงไหลแข เราก็ตามด้วยกำนันถอนน้องสลาครับบางแม่แข็งกับขา แอบทำท่าดีไปนะติดว่าคนน้อยน้องแก้ว อันนี้ก็ละหานสามัคคีครับ